ถามว่า รัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารประเทศอยู่ในช่วงวิกฤตนี้ รัฐบาลไหนที่สามารถที่จะ ดำเนิน บริหารงานไปได้ตามวัตถุประสงค์และประสบความสำเร็จ ก็คงจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรวบรวม บรรดาผู้ที่สมัคร ในการลงเลือกตั้งสส และการจัดตั้งรัฐบาล เชื่อแน่ว่า ในปี 2566 นั้น ไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะว่าผู้นำที่ ได้รับการเลือกตั้งมานั้น มีผลกระทบเกิดขึ้น มีผลที่จะก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจ ก่อให้เกิดคดีความ ก่อให้เกิดความรุนแรง สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น รัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองอยู่ในภาวะช่วงที่มีผล ก่อให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนั้นต้องมีความแข็งแกร่งพอสมควรต้องมีทั้งอำนาจมีทั้งบารมีที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะว่าในช่วงจังหวะนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตาม กลุ่มที่เรียกร้อง ยกเลิก กฎหมาย 112 ยังก่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะวิเคราะห์ไปแล้วว่ารัฐบาลไหนที่สามารถที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ โอกาสช่วงจังหวะนี้ คงจะเป็นไปได้ยากครับ มีคำถามถามมาว่า ดวงของผู้นำแต่ละคน มีใครบ้างที่สามารถที่จะเข้ามาบริหารประเทศได้ เวลานี้ปัจจุบันนี้ มีพรรคก้าวไกล ซึ่งมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล ในดวงชะตานั้นมีผลปะทะเกิดขึ้นกับดวงเมือง ก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกวุ่นวายสับสนสร้างความขัดแย้ง และในพื้นฐานดวงชะตาของคุณพิธานั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็วทำงานเป็นทีมมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ในดวงชะตานั้นดื้อรั้นอยากรู้อยากเห็นใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง และมักจะเบียดเบียนตัวเองให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในดวงของคุณพิธานั้น เมื่อมีผลปะทะกับดวงเมืองโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้น ในการบริหารบ้านเมืองนั้น เป็นไปได้ยากครับ ส่วนคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้น เป็นบุคคลที่ มีโอกาสที่สามารถที่จะขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของ ผู้บริหารบ้านเมืองได้ แต่ในดวงชะตานั้นมันเหมือนกับมีสองเส้นทางให้เลือก ถ้าหากว่าเลือกเส้นทางที่ดีสุด ก็จะมีโอกาสส่งผลให้ประสบความสำเร็จมาก แต่ถ้าหากว่าเลือกเส้นทางไปในเส้นทางที่เลวสุดๆหรือแย่สุดๆก็สามารถที่จะทำให้ตนเองนั้นอยู่ในอีกระดับหนึ่ง ของความที่เลวร้ายก็ได้ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณธนาธรนั้น โอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นผู้นำนั้น ในดวงชะตาไม่มีครับ แต่ถ้าหากว่า คุณธนาธรนั้นจะเลือกที่จะเดินทางในเส้นที่ดี และมีโอกาสที่จะนำพาชีวิตของตนเองนั้นไปสู่ความสำเร็จนั้นมีโอกาสอย่างแน่นอนครับ ส่วน คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ชินวัตร ถึงแม้ว่าจะมีดวงของความเป็นผู้นำอยู่ในตนเอง สามารถที่จะขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของผู้บริหารหรือผู้นำประเทศหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลได้ แต่ในดวงชะตานั้นมีดวงปะทะก่อให้เกิดความแตกแยก ต้องระวังในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้น และถ้าหากว่าต้องการที่จะขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของผู้บริหาร จะต้องไม่มีเรื่องของคุณพ่อเข้ามายุ่งเกี่ยว และคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้แทนเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้นำ เพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำรัฐบาลในโอกาสต่อไป แต่ต้องใช้เวลานะครับ ปี 2570 มีโอกาสได้ขึ้นอย่างแน่นอนครับ ถามว่าในช่วงระยะนี้ มีใครที่จะมีโอกาสได้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่ง ผู้นำรัฐบาล หรือเป็นนายกรัฐมนตรี บุคคลที่น่าสนใจครับ พรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินชาญวีรกุล มีโอกาสที่จะได้ขึ้นตำแหน่ง แต่ อาจจะไม่มั่นคงเท่าที่ควร ไม่เกิน2 ปี ต้องมีผลกระทบอย่างแน่นอน ถามว่า ประเทศไทย การที่มีผู้นำ เพื่อที่จะนำพา ประเทศไปสู่ความสำเร็จนั้น ต้องมีลักษณะแบบไหน ในช่วงจังหวะนี้ ตอบได้เลยนะครับว่าต้องมีอำนาจต้องมีบารมี ในการที่จะบริหารประเทศ ถ้ามีบารมีแต่ไม่มีอำนาจก็ไปไม่ได้ไปไม่รอด แต่ถ้ามี อำนาจแต่ไม่มีบารมีก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นบุคคลที่จะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือผู้บริหาร ที่จะมีโอกาสบริหารบ้านเมืองให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ในช่วงระยะ 4 ปีนี้ ต้องเป็นบุคคลที่มีอำนาจมีบารมี และถ้าหากว่ามีอำนาจมีบารมีนั้น ในโอกาสนี้ถามถึงตัวบุคคล ของแต่ละพรรคแต่ละกลุ่ม ว่ามีใครบ้างพอที่จะมีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองให้ประสบความสำเร็จ ตอบได้เลยครับว่า ไม่มีครับ
ติดตามข่าวจาก BANGKOK HOT News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ